สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักตำบักหุ่งค่ะนี่ ตำบักหุ่งกินแก้ฮ้อนพี่น้อง มันก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ ร้อนแบบสุดๆเลยค่ะวันนี้ วันไหนก็ร้อนใส่พริกขี้หนูแห้ง2 เม็ดนะคะ แล้วก็ใส่พริก ชี้ฟ้าไป1 ลูก สีสันจะได้สวยงามเนาะเพื่อนๆเนาะ โขลกเข้าไปค่ะ ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ต้องกินแบบนี้แหละร้อนๆ มะเขือเทศลงไปเพื่อนๆ วันนี้เอาเปรี้ยวหวานเลย เปรี้ยวหวานนะคะเพื่อนๆวันนี้ มะนาวชิ้นโตเบ้อเริ่ม น้ำมะขามเปียกใส่เยอะๆหน่อย มันจะได้อร่อยถึงใจ 4 ช้อนนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวนะคะเพื่อนๆ เนี่ยผงนัวต้องใส่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มันจะได้รสชาติมันกลมกล่อมค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลานะจ๊ะเพื่อนๆ ใส่ปลาร้าหน่อยค่ะ ปลาร้าไป2 ช้อนโต๊ะพอเพื่อนปลาร้ายายต้มเข้มข้น โขลกเข้ากันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ขนมจีนมะละกอใส่เข้าไปค่ะ จะได้อร่อย วันนี้ตำใส่ขนมจีนนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ ใส่ปลาร้าอีกนิดหนึ่ง เพราะเราจะใส่ไอ้นั่นค่ะ ใส่ขนมจีนค่ะ มันต้องเพิ่มปลาร้าอีกนิดหนึ่งเพื่อนๆ โอเค แซ่บอีหลี รสชาติได้ใจค่ะเพื่อนๆ เราก็ใส่ขนมจีนลงไปนะคะเพื่อนๆ จะได้อร่อยค่ะ เห็นไหมคะ กินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ ลองชิมดูก่อน นี่ก็ว่าได้ค่ะ แต่ว่าก็อยากชิมอีกรอบหนึ่ง จะได้รู้ว่ามันรสชาติขนาดไหน ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง แล้วน้ำมะขามเปียกอีกเพื่อนๆ น้ำเปรี้ยวๆ น้ำมะขามเปียกอีกช้อนหนึ่งค่ะ ช้อนครึ่ง อร่อยค่ะเพื่อนๆ กินด้วยกันไหมคะ แซ่บอีหลีค่ะเพื่อนๆ กินด้วยกันไหมจ๊ะ แซ่บจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ กินด้วยกันไหมคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตำส้มตำ แซ่บค่ะ